สวัสดีครับทุกคนพบกับผมวาวาป่าสักนะครับ วันนี้เปิดคลิปกันที่ต้นกล้วยนะครับ เป็นกล้วยด่างนะครับ กล้วยด่างสวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็สวยนะนี่ตัวนี้ก็สวยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าด่างนะครับ ก็ปลูกไว้ในช่วงที่ไม้ด่างกำลังฮิตๆกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะต้องมาตัดต้นกล้วยนะ มาตัดต้นกล้วยเพื่อจะเอาไป เตรียมบ่อปลานะครับสำหรับการเลี้ยงปลาสวยงามของผมนะครับ ก็ได้สั่งซื้อวงปูนซีเมนต์มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดต้นกล้วยเพื่อเอาไปทำ แช่บ่อนะครับ เพื่อเอาไปแช่บ่อ วงซีเมนต์ของเราให้พร้อมที่จะเลี้ยงปลาสวยงามต่อไปนะครับงั้นเดี๋ยวเราตัดต้นกล้วยกันก่อนเดี๋ยวเราก็ไปที่วงซีเมนต์เพื่อทำการเตรียมการแช่ต้นกล้วยนะครับ ครับทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเตรียมต้นกล้วยนะทุกคนเตรียมต้นกล้วยเสร็จเรียบร้อยนะครับวงก็มาลงเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ วงของเราเนี่ยวันนี้เราใช้ขนาด จริงๆแล้วเราสั่งอยู่ที่60เซนติเมตรนะครับแต่ว่า ตัว ขอบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดวัดจริงๆวัดได้ประมาณ54เซนนะ ประมาณ54เซนนะครับแล้วก็ ความสูงจากพื้นด้านล่างนะครับมาถึงตรงขอบบ่อนี่ประมาณ37-38เซนประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะใช้เลี้ยงปลาได้นะครับใช้เลี้ยงปลาได้ อย่างนี้นะครับสังเกตดูที่ขอบของวงซีเมนต์ตรงนี้นะครับจะมีรอยนะครับเป็นคราบปูนนะครับเศษๆตรงนี้นะครับนี่เศษๆตรงนี้เป็นรอยประกบแบบนะทุกคนเป็นรอยประกบแบบก็ เดี๋ยวจะต้อง ใช้ตัวนี้เลยนะครับ พั่วนะครับ ขูดออกแบบนี้นะครับ ขูดออกนี้นี่ซึ่งผมก็ ขูดแล้วบ้างบางส่วนนะครับ ก็ แต่งขอบหน่อยนะครับ วงนี้เลย แต่งเศษคราบปูนออกนะครับเนี่ย เดี๋ยวแทกแรงเดี๋ยวก็หลุดอีกนี่ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีเศษคราบปูนตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บออกนะทุกคนต้องเก็บออกแล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำกันนะครับ แล้วก็ เราจะหั่นต้นกล้วยใส่ใน วงซีเมนต์ตรงนี้นะครับเพื่อเตรียม จะแช่บ่อ วงซีเมนต์ของเรานะครับ หลังจากที่เราขูดแต่ง ขอบบ่อแล้วนะครับก็จะเห็นว่า เศษเต็มเลยนะทุกคนเนี่ยเศษปูนเต็มเลยนะครับ เอาออกก่อนนะ พยายามเอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เนี่ย เศษปูนเต็มหมดเลยนะฮะ เราต้องเก็บออกก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า ไม่งั้นก็ ต้องทำงานซ้ำซ้อนนะครับ บ่อนี้เยอะเลย บ่อนี้เยอะมากนะครับ เยอะมากเลย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำแล้วก็ ระหว่างการเติมน้ำเราจะหั่นต้นกล้วยกันเลยนะครับ ครับทุกคนหลังจากที่เราเก็บเศษปูนออกบางส่วนแล้วจะเห็น ได้ว่ามีเศษฝุ่นเศษอะไรพวกนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการแช่น้ำแบบนี้นะทุกคนก่อนที่เราจะเอาน้ำมาแช่แบบนี้นะเราต้องล้างบ่อก่อนนะครับก็คือ นะครับเพราะว่า มันมีเศษไหมครับเศษพวกขยะเศษต่างๆนะครับ ล้างคร่าวๆก่อนนะทุกคนเพราะเดี๋ยวเราต้องล้างให้สะอาดอีกทีนึงตอนที่เราแช่บ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าขั้นตอนนี้เราต้องล้างบ่อเอาเศษปูนออกบางส่วนนะครับ ที่เราสามารถเอาออกได้เราก็รีบเอาออกเลยนะครับทุกคน ก็ ตอนนี้เราทยอยเริ่ม เติมน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวรอ น้ำใกล้ๆจะเต็มเดี๋ยวเราจะต้องตัดต้นกล้วยแล้วก็เอามาแช่นะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนนี้กันนะครับก็ ขัดไป ก็ดึงมาเทได้เลยครับ ฮึบ คว่ำเลยนะครับ เพราะว่าวงมัน เล็กนิดเดียวนะครับ สามารถคว่ำได้เลยนะครับอึ๊บ นี่ประมาณนี้ครับทุกคน นะฮะประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สัตว์น้ำเนี่ยนะครับจากที่ผมศึกษามาเนี่ยชนิดพวกปลาสวยงามเนี่ยจะอยู่ในน้ำ ประมาณ 30-50 เซนติเมตรนะครับจากการที่ผมได้ด้วยอ่านหนังสือได้ดู YouTube มานะครับพี่ๆก็สอนกันไปประมาณนี้นะครับผมก็เลยสั่งซื้อ วงซีเมนต์ไซส์นี้มาเพื่อทำการทดลองเลี้ยงนะครับนี่อันนี้คือชุดทดลองเลี้ยงนะทุกคน เราก็จะเติบโตไปพร้อมกันนะครับเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับสำหรับการเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มทยอย เอาต้นกล้วยขึ้นเตรียมนะครับเพื่อจะได้ ตัดนะครับตัดซอยออกตอนนี้บ่อนี้เต็มแล้วนะครับน้ำเต็มแล้ว เราย้ายมาบ่อนี้แล้วนะครับ ก็วิธีการก็ อย่างที่คนรู้ว่าตัดเลยฮะทุกคน ตัดอย่างเดียวนะฮะ ตัดไปเลยฮะ นี่ หั่นไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน หั่นไปเรื่อย นี่ประมาณนี้นะฮะ ใส่ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ช่วงที่รอ น้ำเต็มเราก็ ทำเหมือนกันนะครับตัดไปเลยครับ โอเค นี่ครับ ก็ จะแช่อย่างนี้นะครับผมตั้งใจที่จะแช่ประมาณ1สัปดาห์นะครับทุกคนประมาณ1สัปดาห์นะ เดี๋ยวอันนี้ต้องเติมน้ำนะครับ เติมน้ำเพิ่มนะ ที่ผมแช่บ่อตรงนี้เนี่ยผมแช่ตรงที่แดดโดนเต็มๆเลยนะครับแดด 100% นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ การแช่ ต้นกล้วยนะครับ ลงในวงซีเมนต์ขนาด 60 เซนของเรานะครับ ตอนนี้ก็แช่เต็มไปหมดเลยนะครับ ลักษณะการแช่ของผมก็จะประมาณนี้ครับ เปิดน้ำให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ต้นกล้วยนะครับที่เราหั่นนะครับ ที่เราหั่นที่เรา ขวานเข้าไปนะครับ หั่นให้เต็มนะครับแล้วเติมน้ำให้เต็มเลยนะครับ เติมน้ำให้เต็มเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์ เดี๋ยวก็ เรามาล้างแล้วเราก็มาทำคลิปการล้างกันใหม่นะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ บ่อวงตรงนี้นะครับ วงตรงนี้เนี่ยผมจะนำมาเลี้ยงปลาสวยงามนะ นำมาเลี้ยงปลาสวยงามก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันว่าผมจะเลี้ยงปลาอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ